เอาสีไม้สักบ่ ยังบ่เรียนเห็นตัวของตัวก็มีเด้บักหลาย
บักหลายๆ
ผิวข้อยเหลืองหั้นน่ะ
ฮะ
ผิวเหลืองหั้นน่ะ
ผิวเฮาดำ
แต่บ่ทาครีมบำรุง
ดำจั่งใดโตอยู่เรือนโตสิดำจั่งใด
ดำมันถึกคือเก่า
โตไปเฮ็ดจั่งใดโทรศัพท์โตแตก
ติดปึ๊บแตกปั๊บจักแม่นอิหยังบุ
เอาตัวเก่ามาใช้ก็ดีขึ้น <laughs>
ฮะ
บ่รักษา
ตัวเก่านะ
เนาะ
เก่าหยัง
จักหน่อยก็ให้ไปผ่านจักทิศสองทิศซะ ไปแม่ไปสระผมอาบน้ำน่ะวานนี้ก็บ่อาบสองมื้อละตุก็ได้เปื้อนแล้วแท้ว่า
อืม
วานนี้อาบ
อืมต้องอาบแหละตัวเมายาตัวนอน
อาบวันไหน
ตัวเองบ่ได้อาบดึกดื่นบ่เห็นอาบเออ
เมายาแล้วก็นอนหลับนี่
ตัวเองถ่ายเครื่องแล้วก็นอน
เมายาอุดยุงนี่